สวัสดีครับผมพบกับ Channel devgenproject นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีสร้างฟอร์ม login และ Register แบบสวยๆ และง่ายด้วย MDBootstrap นะครับ ไปเริ่มดูกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการเปิดขึ้นมาที่หน้าเบราว์เซอร์ของเราหรือ Google ของเราก่อนนะครับ ให้ search ว่า MDBootstrap นะครับ ขั้นตอนแรกจะเป็นการ install ลงเครื่องก่อนนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดมานะครับ คลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับ คลิกไฟล์ zip แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับผม หลังจากนั้นไปดูที่ไฟล์ดาวน์โหลดของเรานะครับ ผมมีหนึ่งอันเดี๋ยวผมขอลบไปก่อนนะ ให้ทำการ Copy นะครับ แล้วไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราทำงานนะฮะก็ผมจะเปิดโฟลเดอร์ผมขึ้นมา ก็คือของผมอยู่ใน XAMPP นะครับ htdoc นะครับ แล้วก็ document นะครับ ให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา1โฟลเดอร์นะครับ mdb bootstrap นะครับ แล้วก็วางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์นะครับ extract here นะฮะ เมื่อทำการแตกไฟล์เสร็จนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการ copy folder นะครับ ตั้งแต่ css img js แล้วก็ scss แล้วก็ src ไปด้วยนะครับก๊อปออกไปเลยนะครับ นำมาวางไว้ด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่โฟลเดอร์ mdb bootstrap ของเรานะครับ ทำการคลิก หรือว่าลากไปเปิดที่ Sublime Text ของเรานะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นให้เรา copy ชุดโค้ดตัวนี้ไปนะครับ หรือว่าชุดโค้ด html หน้านี้นะครับ แล้วก็ทำการปิดไปนะครับ ไปเปิดในโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโฟลเดอร์หน้า login ขึ้นมา1โฟลเดอร์ก่อนนะครับ login นะฮะ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวก็มาสร้างไฟล์กันนะครับ ทำการ new file นะครับ save ครับผม login.php นะครับ ทำการวางครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เราทำการลบ div ที่อยู่ ที่มีคอมเมนต์ว่า start your project here นะครับ ลบออกไปเลยนะครับ เราจะมาไปดึงฟอร์มตัว login และ register มาใช้กันนะครับ ก็เข้าไปที่ mdb bootstrap นะครับ search นะครับว่า form ครับผม ตัวนี้นะครับ form อ๋อโทษทีครับ form ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาเจอฟอร์มรูปแบบก็คือ form login sign in form นะครับ ก็คือจะมีแบบ default form login หรือว่า material form login อันนี้จะต้องเป็น pro component นะครับ เหมือนแบบว่าให้เราต้องเสียตังค์ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ เราก็จะใช้แบบ default ธรรมดานะครับทำการ copy มาครับผม แล้วก็วางไว้ก่อนนะครับหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ทำการ copy มาอีกตัวนะครับ เป็น form register ของเรานะครับ จะอยู่ต่อจาก form login นะครับ copy มาเลยครับผม ก็ทำการวางต่อ enter ลงมาสองช่องนะครับ แล้วก็ทำการวางต่อไปเลยครับ ก็แท็บออกมาหน่อยนะครับ โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากลับไปเปิดที่ MDBootstrap นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ของมันนะครับ ให้เราทำการคลิกไปที่ Layout นะครับ แล้วก็เลือก Layout Overview นะครับ Layout Overview นะครับ ก็จะมีอธิบายตัว Container นะครับ ที่เป็น html ว่าเป็นรูปแบบไหนนะครับ แล้วก็จะมี Container Fill นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะฮะ เราจะทำการใช้ตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็ก๊อปตัว div class container full id อะไรเนี่ยนะครับ ไปใช้นะฮะทำการวางไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ไว้ด้านล่างหลังจากตัว form register ของเรานะครับ นี่นะครับ ไว้หลัง default form register นะครับ ปิด tag div นะครับ โทษทีครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปกลับไปด้านบนนะครับ ให้ทำการสร้างต่อจากคอนเทนเนอร์ของเรานะครับ ก็คือ div class row นะครับ เราจะสร้าง row ขึ้นมา ปิดแท็กนะครับ แล้วก็ปิดแท็กด้านล่างด้วยนะครับ โอเค หลังจากนั้นทำการแท็บออกมาก่อนครับ เพื่อแยกสัดส่วนนะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะแยกออกมาอีกนะ โอเคเราก็จะได้เป็น2ฟอร์มแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรากลับมาดูที่ตรงคอมเมนต์ด้านบน default form login ก่อนนะครับ ก็ให้เราทำการใส่ div เข้าไปนะครับ class นะครับ col นะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย col ให้ฟังนะครับ แล้วก็ปิดแท็กหลังจากตัว comment default form ที่ปิดด้านล่างนะครับ form login นะฮะ ก็ปิดแท็ก div นะครับ หลังจากนั้นต่อจากปิดแท็ก div แล้วให้เราทำการสร้าง div ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใส่ class col เข้าไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องทำการปิดแท็ก div หลังจาก default form register เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงให้เราทำการเปิดโปรแกรม XAMPP เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเขียนโค้ดเสร็จแล้ว คลิก localhost นะครับ slash document ฮะ login ครับผม โอเค เข้าไปฟอร์ม login ครับ ตอนนี้ยัง CSS ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตรงจุดนี้กันนะครับ ให้เราทำการกลับไปดูที่ path ด้านบนพวกนี้นะครับ ลิงก์นะฮะ ตั้งแต่ลิงก์ rel href นะครับ ให้เรามาแก้ที่ href ใส่จุดด้านหน้าเข้าไป 2 จุดนะครับ จุด 2 จุดนี้นะครับ คือการย้อนกลับออกจากโฟลเดอร์นะครับ ก็คือไฟล์นี้นะครับ ไฟล์ login ของเราอยู่ในโฟลเดอร์ login นะครับทำการกด1ครั้ง อันนี้ก็จะนับเป็น 2.1 ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าจะเข้าไฟล์หรือว่าอะไรก็ให้ใส่ชื่อตรงๆมาเลยนะครับ แล้วก็จะมาใส่ให้ครบนะฮะ จุดจุด slash นะครับ เดี๋ยวขอทำการ copy นะครับ เพื่อความไว จุด slash ครับ จุดจุด slash ครับ จุดจุด slash ครับ โอเค หลังจากนั้นเราลองมา refresh ดูนะครับ เราก็จะได้หน้าฟอร์มแบบพื้นฐานมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะทำยังไงให้สัดส่วนมันสวยงามนะครับ เราลองมาทำกันเลยครับผม เดี๋ยวขออธิบายตัว col นะครับ กลับมาอธิบายตัว col ให้ฟังนะ col นะครับ ก็คือจะมีอยู่ใน git usage นะครับ usage ตัวนี้นะฮะ มันก็จะอธิบายว่า row col col sm คืออะไรนะครับ แล้วก็การใส่ col ธรรมดาคืออะไร การใส่ col ที่แบบว่าไม่มีขีดเหมือนใน Bootstrap ทั่วไปนะครับ ก็คือจะเป็น col แล้วก็พอมี col ตัวแรกแล้วมี col ตัว2ใน row เดียวกันนะครับ มันจะนับเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ col ตัวแรกก็จะเท่ากับ 6 และ col ตัว 2 เท่ากับ 6 นะครับ หรือว่าใน1 row นะครับ มี col ทั้งหมด 3 อัน ก็จะแยกเป็นทั้งหมด col 4นะครับ ก็เป็น col 4ทั้ง 3 อันเลยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ง่ายนะครับ คือมันสามารถคำนวณเองได้นะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับ เรากลับมาทำที่ฟอร์มครับ เราจะทำไงให้ฟอร์มมันสวยงามนะครับ แล้วก็กลับมาที่โค้ดของเรานะครับ แล้วก็ทำการลบ copy border right ออกมาก่อนนะครับ border แล้วก็ border ขีด right นะครับ copy มานะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาด้านบนของตัว comment default form login นะครับ ให้เราทำการสร้าง tag div ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ class ครับผม แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะ ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับอ้อโทษทีครับ ต้องใส่ไว้ด้านหลัง col ด้านหลัง col ด้านบนนะครับ ตัว border โอเค หลังจากนั้นให้เราทำการสร้างคลาสนะครับ เราจะเขียน col 8นะครับ แล้วก็ offset นะครับ ขีด2ครับผมทำการปิด div หลัง default form login นะครับ เดี๋ยวผมทำการแท็บก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองรันกันดูนะครับ ว่าฟอร์ม login เป็นยังไงนะฮะ โอเค ตอนนี้ฟอร์ม login เราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของครึ่งหน้าแล้วนะครับ ก็คือคอ6อยู่ฝั่งซ้ายและฟอร์ม login ด้านในก็จะครอบด้วยคอ8นะครับ แล้วก็ offset 2 นี่คือการเว้นระยะด้านหน้านะครับ ก็คือเท่ากับ2 col อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับ โอเค ขอซูมเข้ามาหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเลื่อนออกมาตรง หลังตัวคอลัมน์ตัว register ของเรานะครับ ก็คือในแท็ก div col class col register ของเราให้ทำการ copy border right ไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็นำไปวางนะครับผม แล้วก็ทำการลบออกจากตัวฟอร์มด้วยนะครับ ให้เรามาสร้างแท็ก div ต่อจากตัวคลาสที่เราเขียนไว้นะครับ ก็คือให้เราสร้างเหมือนกับด้านบนเลยนะครับ ตัวฟอร์ม login นะครับ ให้เราใส่ไปว่า col ผมจะใส่ให้เท่ากับ col 10แล้วกันนะครับอันนี้ offset นะครับ ต้องเป็น 1 นะครับ เพราะว่า 1 คอทั้งหมดอ่ะจะมี 12 คอนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ 1 2 3 4 5 จนถึง 12 นะครับ ทีนี้เราใช้ไป 10 นะครับ เราจะให้มันอยู่ระหว่างกลางเราก็ต้องใส่ offset เท่ากับ 1 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นค่าว่างนะครับ เราก็ทำการปิด tag div นะครับ ด้านล่างหลัง form เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ทีนี้เรามาดูกันครับว่าฟอร์มเป็นยังไง ฟอร์มก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ที่สวยงามและเรียบง่ายนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเบื้องต้นของการทำ html สอนฟอร์มนะครับ ผมจะใช้ตัว MDBootstrap นะครับ หรือ Material Design for Bootstrap มาใช้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ และว่องไวและสะดวกนะครับ สามารถปรับ CSS ได้อะไรได้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอีกทีในคลิปอื่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม